หลายคนเนี่ย บอกว่าองค์ปู่ดำไปเข้าฝัน
ท่านไปเข้าฝัน
ว่าต้องมาที่นี่
ครับ
องค์ปู่ดำไปเข้าฝัน
ท่านพระมหาต่อครับเมื่อสักครู่นี้ตอนผมกับทีมงานเดินทางมาถึงก็มีกลุ่มที่เขามีความศรัทธาในพุทธะแล้วก็
เจริญพร อืม อืม
นะครับบารมีเขาเดินทางมาถึงแล้วเขาก็บอกผมว่าเขาเพิ่งมาครั้งแรก
อืม อืม
แล้วก็ปู่ไปเข้าฝันกัน
อ่า
แล้วเจอกับรายการเราโดยบังเอิญ
<laughs>
ซึ่งมันก็เป็นเรื่องแปลก
ปู่เนี่ย จะ เรียก ญาณบารมี หรือ ลูกหลานขององค์ปู่ให้มารวมอยู่จุดนี้เป็นจุดศูนย์กลางของ ปู่นิลกาฬและเป็นจุดศูนย์กลางของ พญานาค ในตระกูลกัณหาโคตมะ
ผ้าพันคอตามรอยนคราช ยันมหาเทวนาคา ที่พุทธคุณช่วยหนุนดวงชะตา ส่งเสริมญาณบารมี ท่านที่สนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่ LINE แอดตามรอยนคราชเท่านั้น